ในช่วงหลังวันออกพรรษานั้น ชาวพุทธต่างก็พากันร่วมงานบุญใหญ่ นั่นก็คือบุญกฐิน ซึ่งเป็นบุญที่จะได้ร่วมกันถวายผ้าใหม่ให้กับพระสงฆ์ โดยระยะเวลาในการทอดกฐินนั้น จะมีกำหนด1 เดือน หากพ้นจากนี้ก็จะถือว่าพ้นจากช่วงกฐินไป ส่วนวัดใดที่ได้ทอดกฐินแล้ว ก็จะมีการขึ้นธงรูปจระเข้ไว้ที่หน้าวัด และตำนานความเป็นมาเป็นไป ของการขึ้นธงรูปจระเข้นั้น ก็มีดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เขาชอบนำเงินนำทองไปใส่ตุ่มใส่ไหเอาไว้ แล้วนำไปฝังเอาไว้ตามหลุมดินหรือตามโคนต้นไม้ เพื่อไม่ให้ลูกเมียและบริวารคนใดได้รู้ ว่าเขาเก็บเงินไว้ที่ไหน เศรษฐีคนนี้ขยันแต่หาเงินทองเข้าบ้าน แต่กลับไม่คิดจะแบ่งปันเงิน แม้เพียงเล็กน้อย สำหรับการทำบุญทำทานเลยสักนิด เมื่อใดที่เขาเห็นลูกเมียทำทาน เขาก็จะด่าว่า พวกเอ็งมันโง่ ทำงานหาเงินมาเหนื่อยแสนเหนื่อย แต่กลับแบ่งเงินให้กับไอ้พวกงอมืองอเท้า ไม่ยอมทำมาหากิน เศรษฐีด่าเมียที่แบ่งเงินให้กับพวกขอทาน เรามีเงินตั้งมากมาย แบ่งปันให้คนยากไร้สักนิดสักหน่อย เงินก็คงไม่หมดหรอกนะพี่ ภรรยาของเศรษฐีว่าอย่างนั้น แต่เศรษฐีก็ยังด่าไม่เลิก เอ็งไม่ได้หาเงินเองนี่ เอ็งก็เลยคิดว่าเงินเพียงนิดหน่อยเท่านั้น แต่ถ้าหลายนิดหลายหน่อยเข้า มันก็จะกลายเป็นเงินก้อนโต ถ้าเอ็งใจบุญนัก ก็จงออกไปทำงานหาเงินมาเอง แล้วเอาเงินส่วนนั้นทำบุญ อย่าได้มายุ่งกับเงินของข้า เศรษฐีชี้หน้าว่าภรรยา ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีไม่อยากทะเลาะกับเขาอีก นางจึงไม่ได้พูดอะไร ต่อมา นางก็ทำบุญใส่บาตรพระที่เดินบิณฑบาตผ่านมาทางหน้าบ้าน และในขณะที่กำลังตักข้าวใส่บาตรอยู่นั้น เศรษฐีก็เห็นเข้า และนึกโมโห เดินเข้าไปหมายจะต่อว่าเมีย พอดีกับที่นางใส่บาตรเสร็จ พระท่านก็เดินจากไปพอดี นางโง่ ทำไมต้องใส่บาตรให้พวกนักบวชจอมขี้เกียจพวกนี้ด้วย ทำไมท่านว่าพระแบบนั้นเล่า มันจะเป็นบาปเอานะ ภรรยาของเศรษฐีตกใจมาก ที่สามีถึงขั้นด่าว่าพระสงฆ์แล้ว จะบาปอะไร คนพวกนั้นสิบาปกว่าข้า ไม่ยอมทำมาหากิน ดีแต่ถือบาตรมาขอบริจาคทานจากคนอื่น ข้าไม่พูดกับท่านแล้ว ขืนพูดหรือเถียงไป ก็มีแต่จะทำให้ท่านบาปหนักกว่าเดิม ภรรยาของเศรษฐีนึกกลัว ว่าหากนางยังยืนเถียงสามีในเรื่องใส่บาตรต่อไป เขาก็จะบาปหนักกว่าเดิม เพราะคงจะด่าเหล่านักบวชอีกมากมาย นางจึงเลือกเดินหนีเสีย วันเวลาผ่านไป เศรษฐียังคงทำตัวเหมือนเดิม ตระหนี่ทีเหนียว ไม่ชอบทำบุญทำทาน เอาแต่ทำงานหาเงินเข้าบ้าน เมื่อได้เงินได้ทองมา ก็จะแอบใส่ไหเอาไปฝังดิน เขาทำตัวอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งได้เสียชีวิตลง เมื่อเศรษฐีตายแล้ว ก็ได้กลายเป็นจระเข้ วนเวียนว่ายน้ำอยู่ที่ริมท่าน้ำของบ้านตนเอง เพราะนึกหวงสมบัติไม่อยากให้ใครเอาไปไหน และทนทุกข์ทรมานกับการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน บุญทานการกุศลอันใด ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่เคยได้ทำทั้งสิ้น เมื่อตายไป จึงไม่มีบุญกุศลอันใดเลยที่จะส่งผลให้ได้มีความสุขสบาย เขาต้องลำบากลำบนหากินปลาในแม่น้ำเป็นอาหาร เมื่อนึกถึงเมียและลูก ก็จะว่ายน้ำมาแวะเวียนที่ริมท่าน้ำหน้าบ้าน และทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ จนคนในบ้านก็เริ่มคุ้นเคยกับจระเข้ตัวนี้ เพราะรู้ว่ามันไม่ทำอันตรายใดๆกับทุกคนในบ้าน กาลเวลาผ่านไป จนกระทั่งถึงเทศกาลบุญใหญ่ นั่นก็คือบุญกฐิน เมียของเศรษฐีและลูกๆก็เตรียมข้าวของเพื่อจะไปทอดกฐินสร้างกุศล เศรษฐีในร่างของจระเข้ก็เกิดอยากจะร่วมบุญด้วย เลยได้ไปเข้าฝันเมียและลูก ให้ไปขุดสมบัติที่ตนเองแอบฝังเอาไว้ ภรรยาม่ายของเศรษฐี เมื่อตื่นจากความฝัน ก็รีบไปเล่าเรื่องนี้ให้ลูกๆฟัง แม่ฝันถึงพ่อของพวกเจ้า ในฝัน เขามาบอกให้แม่ไปขุดหาสมบัติที่เขาแอบฝังไว้ มิน่าเล่า ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่ พวกเราถึงไม่เคยรู้เลย ว่าพ่อเก็บพวกเงินทองไว้ที่ไหน ที่แท้ พ่อก็เอาไปขุดหลุมซ่อนไว้นี่เอง ลูกๆพูดขึ้นมาเมื่อนึกถึงตอนที่บิดายังมีชีวิตอยู่ แม่จะพาพวกเจ้าไปขุดดูสมบัติ ตามที่พ่อของเจ้ามาเข้าฝัน ถ้ามีจริงๆแม่จะได้เอาไปทำบุญสร้างกุศล ให้กับพ่อของพวกเจ้า เมียของเศรษฐีตั้งใจเช่นนั้น จากนั้น นางก็นำพาพวกลูกๆไปขุดหาที่ซ่อนสมบัติ ตามที่สามีของนางมาเข้าฝันบอก พอลงจอบขุดไปได้สักพัก พวกเขาก็ได้เจอกับไหและหีบจำนวนมาก เมียของเศรษฐีและลูกๆจึงช่วยกันยกหีบสมบัติกับไหสมบัติขึ้นมาบนเรือน จากนั้นก็นำมาเปิดออกและพบเงินและทองมากมายอยู่ในไหและหีบพวกนั้น โอ้โห พ่อเก็บซ่อนสมบัติเอาไว้ มากมายถึงเพียงนี้เลยหรือนี่ ลูกๆต่างตกตะลึง ไม่คิดว่าจะมีสมบัติเป็นจำนวนมากอยู่ในหีบ แม่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อมาทำบุญทอดกฐินที่วัด และจะแจกทานให้กับคนยากจนด้วย จะได้เป็นบุญกุศล ส่งไปถึงพ่อของพวกเจ้า หากตายไปแล้วเขากำลังเสวยทุกข์อยู่ บุญกุศลนี้ก็จะช่วยให้เขาสุขสบายขึ้น ภรรยาเศรษฐีบอกกับลูกๆซึ่งทุกคนก็เห็นดีเห็นงามด้วย จากนั้นนางก็บอกกับบ่าวไพร่ในเรือนให้ช่วยกันจัดเตรียมกองกฐิน เพื่อตั้งใจจะไปทอดกฐินที่วัด โดยจะเดินทางไปทางเรือ ข้าวของกองกฐินที่นางจัดเตรียมไว้นั้น ก็มีพร้อมสรรพ นางได้บอกบุญให้คนมาร่วมงานกฐินด้วยกัน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว นางก็ได้จัดเตรียมของทุกอย่างลงเรือ ซึ่งขบวนแห่กองกฐินนั้น มีกันอยู่หลายลำเลยทีเดียว และท่านเศรษฐี ที่บัดนี้ได้เสวยทุกข์หลังความตายกลายเป็นจระเข้ ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจกับงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ เพราะเป็นเงินทองที่เขาเก็บเอาไว้ และเมียของเขาก็ตั้งใจทำบุญในครั้งนี้เพื่ออุทิศบุญกุศลให้เขาโดยเฉพาะ จระเข้จึงได้ว่ายน้ำตามเรือหลายลำที่มุ่งจะไปทอดกฐินที่วัด ด้วยความที่วัดนั้นอยู่ไกลมาก แต่จระเข้ก็ยังคงว่ายน้ำตามเรือไปอย่างไม่ยอมหยุด มันจวนเจียนจะหมดแรงเต็มทีแล้ว จนกระทั่งเรือทั้งหมดมาจอดที่หน้าวัด ผู้คนที่มาร่วมงานกฐิน ต่างก็พากันขนของขึ้นไปจัดวางไว้บนศาลาเพื่อเตรียมทำพิธีทอดกฐิน แต่อนิจจา จระเข้ไม่สามารถขึ้นจากน้ำไปร่วมงานที่ในวัดได้ มันได้แต่ว่ายน้ำวนอยู่ที่หน้าวัดนั่นเอง จนกระทั่งเมียของเศรษฐีมาเห็นเข้า จระเข้จึงได้เอ่ยกับนาง ข้าอยากจะขึ้นไปทำบุญด้วย แต่ข้านั้นเป็นเพียงจระเข้ ขอได้โปรดพาข้าไปทำบุญด้วยเถิด เจ้าจะขึ้นไปได้อย่างไรเล่า ในเมื่อเจ้าต้องอยู่แต่ในน้ำ เมียของเศรษฐีเอ่ยถาม จงวาดรูปข้าติดบนผืนผ้า และถือว่าเป็นตัวแทนของข้าด้วยเถอะนะ เศรษฐีในร่างของจระเข้เอ่ยขอร้อง เมียของเศรษฐีได้ฟังดังนั้น ก็เลยจัดการวาดรูปจระเข้ลงบนผืนผ้า และเมื่อนำของขึ้นไปวางบนวัดจนหมดแล้ว นางก็ได้สั่งการให้คนงาน นำผืนผ้าที่มีรูปจระเข้นี้ไปติดไว้บนยอดเสา เพื่อเป็นการบอกว่าจระเข้ตัวนี้ได้มาร่วมงานบุญทอดกฐินด้วย และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีทอดกฐิน เศรษฐีก็ได้รับผลบุญอย่างเต็มเปี่ยมจากการทอดกฐินนี่เอง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หากวัดใดมีการทอดกฐิน ก็จะมีการขึ้นธงรูปจระเข้ เพื่อเป็นการระลึกถึงจระเข้ตัวนั้น ซึ่งมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะได้ร่วมบุญใหญ่ด้วย